เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกม ไคจูหมายเลขแปดนะทุกคน เออ ก็แน่นอนนะว่ายังอยู่กับเกมไคจูเนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็แบบว่าสนุกมากๆเลยเกมนี้เออเล่นแบบเพลินๆวันหนึ่งก็ทำอะไรไม่เยอะเนาะอ่าวันหนึ่งก็เล่นประมาณสัก สองสามนาทีก็เสร็จละสำหรับเกมเกมนี้นะถ้าเกิดว่าเราแค่เข้ามาทำ quest รายวันเนาะเพียงแค่กวาดล้างพลังงานเสร็จแล้วเราก็น่าจะจบเรียบร้อยแล้วเนาะก็อ่ะวันนี้มันจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะแต่ก่อนหน้านั้นผมขอรับอ่ะ quest รายวันก่อน โอเคอุ้ยคิดว่าสามสี่ละ โอเครับมารับมา อ่า ก็แน่นอนนะว่าช่วงนี้มันจะมีแบบอันนี้นะนี่ เป็นฉลองครบรอบมายอดดาวน์โหลดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้านนะ ก็จะแจกตั๋วกาชาให้เรามาประมาณสิบใบเนาะ ใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเออสิบใบประมาณสิบใบแล้วก็แน่นอนนะว่ามีกิจกรรมที่เป็นบอสใหม่มาด้วยอ่ะ
確認された昆虫幼獣ともに到達した。
นี่เลยนี่เลย ก็จะเป็นกิจกรรมบอสนะเป็นตีบอสไคจูหมายเลขหนึ่งเนาะก็เรียกได้ว่า เป็นกิจกรรมที่เราตีเก็บตรงเก็บแต้มแล้วก็ได้คงได้ของเนาะนี่เลย มันก็จะเป็นในส่วนตัวนี้นะนี่ จะมีของรางวัลให้เราได้ทำการรับแลกเอากันเอาไว้เนาะถ้าเกิดว่าเราทำคะแนนถึงก็คือได้คงได้ของได้พงได้เพชรแต่ไม่ใช่ ห้าพัน เพชรนะ มันได้กี่เพชรไม่รู้น่าจะได้ประมาณสักสองร้อยมั้งอ่ะ คิดว่าน่าจะได้ประมาณสักสองร้อยเพชรแล้วก็เป็น ขวดพลังงานเป็นตั๋วกาชงตั๋วกาชาแล้วก็มีพงมีเพชรอะไรพวกนี้เนาะก็อย่าลืมเข้ามาตีกันด้วยระยะเวลาก็อันนี้จะเป็น quest รายวันมั้งเนี่ย เหลือยี่สิบเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบชั่วโมงเนาะ อันนี้จะเป็น quest รายวันเลยสิบเก้า สิบเก้าชั่วโมง แล้วก็อันนี้จะเป็น quest limited อ่า ก็อย่าลืมมาทำกันเลยอ่าอย่างเช่นแบบตี quest เท่าไหร่เนี่ยเก้ารอบสิบสองรอบแล้วก็ ทำ damage เท่าไหร่เนี่ยห้าสิบล้านมาเนี่ยเออ เอามา ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ทีมในการตีเนาะโหแต่ละคนตีเนี่ยโหขึ้นสามแสนสิบกว่าล้านกันบ้าง ก็แน่นอนนะว่าอ่ะเดี๋ยวเรามา ทำการตีกันบ้างเลยดีกว่า อ่ะทีมที่ผมใช้ก็จะใช้เป็นทีมประมาณนี้นะทุกคนนี่ ก็จะใช้เป็นตัวละครตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมนี้นี่นี่ทีมนี้นี่นี่แต่จริงๆสามารถใช้ทีมนี้ได้นะแต่ทีมนี้ผมเลเวลน้อยอยู่ก็เลยใช้มาใช้ทีมนี้ดีกว่าอ่ะ ทีมนี้ก็จะใช้เป็นหมอนี่นะอ่ะจะเป็นตัวละครสาย buff เนาะ ก็มีทั้ง อาร์ buff คีเรตคีแดม แล้วก็ skill มีเพิ่ม speed ด้วยแล้วเราก็จะใส่เป็นเซตอันนี้นะ อ่ะใส่เป็นเซต speed เนาะก็จริงๆก็ควรจะหา speed นะสำหรับช่องสุดท้ายเพื่อที่จะออกก่อนออกคนแรกจะได้ buff ก่อนเนาะแล้วก็ต่อมาจะเป็นเกนนะเกนนี่ผมก็ใส่เป็น เซตลิซาร์ดนะอ่า ก็ช่องแรกก็พยายามหาที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็เป็น เอ ที เค สีแบบ สีส้มๆก็ได้ ให้มัน ค่ามันสูงหน่อย แล้วก็ รองเท้านี่ให้เป็นหาเป็นเซตอันนี้ อ่าความเสียหายจากการฟันเนาะ ต่อมาก็จะเป็นอ่า เป็นเรโน่เนาะเรโน่ผมเองก็จะใส่เป็นเซต spider นะอ่าก็ช่องแรกก็หาพยายามหาให้เป็น เซตที่เป็น เอ ที เค เนาะแต่ว่าควรจะเปลี่ยนเซตให้เป็นเซตสีม่วงนะซึ่งผมเองก็ไม่มีละเซตสีม่วง <laughs> อ่าแต่ก็ก็โอเค แล้วก็ช่องอ่าช่องสุดท้ายนี่จะหาเป็น damage น้ำแข็งหรือว่าหาเป็น damage จากการยิงก็ได้เนาะอ่าสำหรับช่องนี้เป็นรองเท้าเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไคจูหมายเลขแปดก็แน่นอนว่าไม่มีอะไรเน้นอัพ skill อย่างเดียวก็พอละ อ่าผมเองก็อัพ skill สักหน่อยแล้วกัน ก็ ultimate ไป ต่อ ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วอ่าตัวที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะสี่ตัวอ่าลืมลืมดูตัวนี้ใช่ปะตัวเนี้ยอ่าจริงๆแล้ว skill เน้นอัพแค่สอง skill นะก็คือเป็น skill อ่าเป็น Combat Skill กับ Ultimate Skill แค่นั้นพอละ อ่าเพราะว่า Ultimate Skill มีเพิ่ม speed แล้วก็เป็นเพิ่ม cri dam นะ อ่า อันนี้ก็จะมีแบบเป็น บวก เอ ที เค กับบวก Gen Charge นะ อ่า หลักๆทีมผมเองก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยในการตีก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะตีได้เท่าไหร่ส่วนเลเวลทีมก็พยายามปั้นด้วยเนาะอ่าก็ตอนนี้เออก็คืออาวุธของตัวนี้ผมปั้นเอาไว้เพียงแค่หกสิบเท่านั้นเองนะอ่าไม่ได้จัดอะไรเพิ่มเติมเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเวลเจ็ดสิบหมดละไม่ว่าจะเป็นเกนเรโน่หรือว่าไคจูหมายเลขแปดก็อัพขึ้นเจ็ดสิบหมดละตอนนี้ทรัพยากรก็หมดเรียบร้อยละ <laughs> อ่ะไปลองดู กดไปได้เลย อ่ะ เริ่มแรกมาเนาะอ่ะเราจะกดให้ตัวนี้ skill ก่อนนะ นี่เรากด skill ไปก่อนเลย ก็หลังจากที่โจมตีไปปุ๊บอ่ะเซตมันก็จะทำนานเนาะก็คือแบบมี buff เพิ่ม เอ ที เค เพื่อนร่วมทีมเราทั้งหมดเลย ที่เหลือเราก็ปล่อย auto ได้เลยนะ เพราะว่าตัว sup เราใส่เพียงแค่ตัวเดียวเนาะที่เหลือเราเป็นตัว damage หมดเลย จากนั้นเราต้องการปาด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 ไปยังโอ้โหสองแสนสองแสน เรโน่ยิงต่อ ไปยังไปอีกทีปุ่ม เท่าไหร่อ่ะสองแสนหกอันนี้ไม่คีนะ ไคจูแล้วไปต่อยไปอีกสองแสนแปด เรียกได้ว่า damage แบบเบิ่มๆมากๆเลย แต่ก็เป็นโหมดที่เล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเลขมันใหญ่ดีนะ อ่า แต่จริงๆเราต้องพยายามทำเซตที่แบบว่า set speed ให้กับตัว sup เราด้วยเราพยายามให้มันออกเร็วๆนะเพื่อที่จะได้กลาง ulti เร็วๆหลังจากนั้นก็คือมันจะบวก buff buff คีดงคี dam ให้เรานะ เออต่อยเป็นล้านนะต่อยเป็นล้าน เรโน่ฟันปับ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  เออล้านล้านสี่ล้านสี่ จากนั้นก็ ultimate ไปจังหวะนี้ปุ่มเท่าไหร่สามล้านโอ้โหโคตรสุด ยิงเบิ้ลไปอีกหกล้านไปหกแสนหกแสนแล้วก็ต่อยเพิ่มไปเท่าไหร่สองล้านเก้าเนาะ ต่อมาก็ซัดไปอีกที smash เออ เท่าไหร่อ่ะโหหกล้าน ต่อยต่อยต่อยเออทีนี้เราก็ใช้ ultimate ของตัวแรกนะตัว support แค่นี้มันจะ buff cri dam มาให้เราละปุ๊บ ก็จะเพิ่มทั้งสองอย่างเลยเนาะก็จะเพิ่มทั้ง speed กับ cri dam ก็คือเราจะได้ออก skill ก่อนนะอ่า cri dam จาก ultimate ก็ฟาดไปอันนี้ศัตรูมันตั้งมันตั้งท่าละ อ่าแล้วก็ buff เอ ที เค ขึ้นมาด้วยก็ยิงซ้ำไปเรื่อยๆอ่าเรโน่ skill แช่แข็งรู้สึกจะแช่แช่ไม่ได้หรือเปล่าวะ เพราะมันตั้งท่าอยู่ ปุ่ม คีด้วยวะเอาวะ เอ้ยตั้งแช่แข็งได้เหรอคีเออซัดไปแปดแสน โอเคมันโอ้มันฮิวหลอดละอ่ะ รอบไปหมดนี้ไม่จำเป็นต้องไปใส่ตัวพวกตัวฮิวตัวฮิวอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าตัวฮิวไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ อ่ะเหลือรอบสุดท้ายละน่าจะได้ประมาณยี่สิบกว่าล้านเนี่ยแหละ เออยิงไม่เข้าเลยตั้งแต่ที่มันมีโล่เนี่ย โอเคโล่มันแตกแล้ว แต่รอบเราก็จะหมดเลยนะ มัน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 ให้ตีประมาณห้ารอบมั้ง จริงๆเราต้องทำแล้วทำ damage ในช่วงที่แบบว่ามันก่อนมันกลางโล่นะ อ่าสามแสน ยิงเบิ้ลไป โอเคล้มละ ล้มแล้วก็ซัดไปต่อโอ้โหสองสองล้าน ล้มอย่างนี้รู้สึกว่าตอนช่วงที่มันล้มมันจะไม่นับ turn มั้งนะ มันเป็นเหมือนมันเป็นการเบรกของมันเลย โอ้โหหกล้านโอเคหมดรอบพอดีอ่ะก็ได้มารวมๆประมาณสองล้านเก้านะเอ้ยยี่ยี่สิบเก้าล้านไม่ใช่สองล้านเก้า อ่าเรียกได้ว่าอันนี้ทำ damage เต็มที่ละยี่สิบเก้าล้าน อ่าอันนี้ก็เหมือนจะเป็นการให้เลือกเฉยๆนะจริงๆไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะก็จะเลือกอะไรก็ผมก็เลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ นี่มันก็แบบเหมือนคล้ายๆกับแต้มมันเพิ่มขึ้นมาให้เฉยละมั้งนะ ได้ผมเดาก็แน่นอนนะว่าหลังจากที่เราตีเสร็จแล้วเนาะก็ อย่าลืมมารับอ่า mission หรือความสำเร็จด้วยอ่าอย่างเช่นเป็นความสำเร็จรายวันเนาะก็อย่าลืมมารับอ่ารับไป มันก็จะจะได้คะแนนมาเนาะพอเราได้คะแนนมามันก็อันนี้ ก็จะเอามาเพิ่มในส่วนตัวนี้เนาะ อ่า ก็จะมี quest รายวันอ่ะเอ้ย quest อันนี้คือ quest รอบอ่ะอันนี้ได้มาอีกสองร้อยเพชรเนาะถ้าเกิดว่าเราเก็บครบอีกเท่าไหร่อีกหนึ่งแต้มก็จะได้เป็น พลังงานมาที่เหลือเราไม่จำเป็นต้องไปตีก็ได้มั้ยเราก็ทำการกด skip ไปก็ได้อันนี้ damage ก็รวมๆห้าสิบแปดล้านเนาะอ่า ก็คือการก่อนล้างเนี่ยมันจะได้เป็น อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า ตั๋วหมดแล้วอยากอยากจะโจมตีมันเพิ่มนะก็สามารถใช้พลังงานในการโจมตีได้ แต่ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันให้แค่ อี เอ็กซ์ พี เนาะมันไม่ได้ให้ทรัพยากรอื่นๆเท่าไหร่ ก็ถ้าจะให้แนะนำก็คือ ไปนี้ดีกว่าเอาพลังงานไปไปอัพตัวละครในทีมน่าจะดีกว่านะอ่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็น เก้าสิบ ทุกตัวอย่างเงี้ยมันก็จะทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นกว่านี้นะ อ่าอันนี้ก็ได้มาอีกสามมันเนาะ แล้วก็อ่ะอันนี้เป็นลงครบเก้าครั้งโอ้ได้หินตีบวกมาทั้งหมด สิบ กว่าอันเลย แล้วก็อันนี้มันเหลืออีกเวลาอีกเท่าไหร่ มันเหลืออีกสามร้อยแต้มเนาะ สามร้อยแต้มนี่ก็คือจะได้เป็นตัวกาชาอันนี้น่าจะได้หนึ่งใบมั้งคิดว่าน่าจะได้หนึ่งใบแล้วก็อันนี้น่าจะปีประมาณสักสองร้อยเพชรมั้งสำหรับเพชรนะ ที่เหลือก็เป็นเงินละไม่ได้คุ้มอะไรมากเนาะถ้าจะเอาจริงๆก็คือควรเอาอีกประมาณ เจ็ดพัน แต้มนะ อ่าก็พยายามหา quest ดูว่า quest ไหนที่เรายังไม่ทำไม่สำเร็จนะ เออ แต่ก็ quest ก็ยังเหลืออีกนานนะเห็นไหมมันเหลืออีกก็หลายแปดวันเลยนะ ก็เลยได้ว่ามันค่อนข้างที่จะอีกนานมันจะเป็นที่จะต้องไปถล่มเพชรในการถล่มเนาะเพราะว่าของรางวัลอ่ะคิดว่ายังไงเราก็น่าจะได้ครบอยู่แล้วนะสำหรับ อ่ากิจกรรมใหม่นี้เนาะ
確認された本獣旅獣便を討伐したが、
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับการตีกิจกรรมใหม่
引き続き警戒。
ก็เรียกได้ว่าใช้ตัวละครที่เราอัพกันอยู่แล้วสามารถโจมตีได้เนาะโดยที่ตัวบางคนอาจจะไม่มีตัวพวกเป็นเรโน่หรือว่าเกนใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ต้องอันนี้ดิอันนี้เกนกับเรโน่เออก็ใช้เป็นอ่ะใช้เป็นลีนาได้ในการโจมตีได้เนาะแต่ว่าก็แนะนำก็ต้องมีอาวุธประจำตัวของลีนาด้วยนะเพราะว่าอาวุธของลีนาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีนะถ้าเกิดว่าศัตรูเหลือน้อยมันจะยิง
万全の体制を整え。
damage ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะ เออแต่ว่าการที่ผมไม่ได้เอาลีนาไป ไอเอามีนาไปยิงอ่ะก็คือมีนาผมยังปั้นได้เพียงแค่เวลหกสิบเท่านั้นเองเนาะ ก็เลยแบบว่าเอาไปยิงมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากในณปัจจุบันตอนนี้นะเพราะว่าตัวละครที่ผมปั้นเอาไว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวละครที่ไต่เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะเออ โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้าเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ